ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเรามาพูดถึงรถ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับ กับ กระแสนิยมที่แบบ นิยมมากๆอ่ะ นิยมแบบว่า ร้านไม่มีรถให้ลูกค้านะฮะ นะ อย่างผมอยู่เขตประชาอุทิศนะครับ ไม่มีรถเลยนะครับ สักร้านเดียวนะฮะ ต้องมีการจองนะฮะ แล้วก็ต้องรอรับกันทีเป็นเดือน เป็นสองเดือนนะฮะ อันนี้ผมก็ได้รถมาใช้ประมาณสามเดือนได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับ ว่ามันมีดีอะไรนะฮะทำไมมันถึงได้นิยมถล่มทลายขนาดนี้นะฮะ อันนี้ก็มีการเติมแต่งความสวยงามไปบ้างแล้วนะครับนะ นี่ นะฮะ คือไม่มีนี่ไม่มีจริงๆนะ ผมอะ ขับรถผ่านศูนย์ Honda ผมจะชอบมองตลอดนะฮะ เผื่อเพื่อนๆเราที่แบบว่าเออกำลังตามหารถ มันไม่มีเลยอะนะ เออ มันทำไมถึงขายดีได้ขนาดนี้นะฮะ นะ จุดแรกเลยนะครับ ที่ผมว่ามันน่าจะขายดีนะฮะ เอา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 แบบง่ายๆก่อนเลยเนาะ อย่างคนใช้รถนะครับ ผมว่า U-Box นะฮะ นะเดี๋ยวเรามาดู U-Box นะครับ คือผมได้ลองใช้มาสามเดือนเนี่ยนะครับ คือประทับใจ U-Box มากๆเลยนะฮะ คือ มันใหญ่มากๆเลยนะฮะ วันนั้นผมไปแบกข้าวสารนะฮะ สิบ น่าจะประมาณสิบโลนะ ข้าวสารสิบโลแล้วยังมีหมูอีกประมาณห้ากิโล แล้วก็มีพวกผักพวกอะไรอีกอะคือฟูเต็มตรงนี้เลยอะคือมันเอาอยู่อะนะฮะ นะ โอ้ มันใหญ่มากๆนะครับ นี่ นะ แล้วมันก็สะดวกนะครับ เติมหม้อน้ำตรงนี้นะ นะหม้อพักมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะเปิดฝาปุ๊บเติมหม้อน้ำ นะ นี่ ถอด U-Box ล้างรถก็ง่ายนะครับน็อตแค่หกตัวนะฮะ จะมีน็อตหนึ่งตัวสองตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ยก U-Box ออกมาถอดล้างเครื่องได้เลย ง่ายมากๆเลย ต่างจากรุ่นพี่อย่างพวกฟอร์ซ่ามากๆเลย ถอดกันไม่รู้กี่ตัวเลยนะฮะ พร้อมกิฟอีก ยุ่งยากมากๆ อันนี้คือถอดง่ายๆเลย นะฮะ และนี่ก็คือเนี่ยครับ อ่า ตัววัดระดับนะฮะ อันนี้คือโล อันนี้คือเต็ม อย่าเกินนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเติมมาเลย เดี๋ยวเขย่ารถให้ดู อ่า มีนิด มีเลยขอบมานิดหน่อย เพราะเราตั้งขาตั้งคู่นะฮะ อ่า ระดับตูดมันจะสูงกว่า มันก็เลยเทมา นี่ถ่ายทอด เราอัดบันทึกนี่มีน้องหมามาร่วมแจมด้วยนะ มายืมสถานที่ของวัดนะครับ อันนี้คือวัดคู่สร้างนะฮะ อ่าโอ้ยนี่มันนกหรืออะไร อ๋อ ควันควันนะครับ อ่า นี่ U-Box นะครับ นะ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ นี่นะฮะ กุญแจรีโมท นะ ซึ่งมันเป็นคลาสเดียวกับพวก พี ซี เอ็กซ์ Forza เลย แล้วผมก็ใช้อยู่แล้ว คือมันถนัดอยู่แล้วนะฮะ แล้วผมว่ามันเป็น smart key แบบ มันค่อนข้างจะมาตรฐานใช้ง่ายเข้าใจง่าย แม้แต่ว่าเรา กุญแจหายเราก็ยังสามารถสตาร์ทมันได้ด้วยบาร์โค้ดที่เขามีให้มานะฮะ ซึ่งมันเจ๋งมากๆ ผมชอบมากๆเลยนะครับตรงนี้ นะ ซึ่งลดราคาเท่านี้ นะ ให้ตัวนี้มาเลยนี้โอเคมากๆนะครับ อ่า อันนี้ผมจะพูดที่ผมชอบก่อนนะ แล้วก็น่าจะเป็นกระแสที่ว่าเออทำไมมันถึงนิยม เติมน้ำมันที่ช่องหน้า นะครับ นะเวลาเปิดฝาถังนี้ก็ต้องกดที่ปุ่มนี้นะ อ่า เนี่ยสะดวก ไม่ต้องเติมใน U-Box แล้วนะครับ มาเติมด้านหน้า นะครับ ซึ่งจุถึงหกลิตรเลยนะครับ พี่ๆนะฮะ มันเหลือเฟือนะสำหรับสายออกทริปนะ ผมว่าสบายนะหกลิตรนะครับ ผมเคยวิ่งจนน้ำมันตกเกจนกระพริบ ผมไปเติมนะครับ เติมเต็มเลยนะ สรุปมันเข้าได้แค่ห้าลิตร แสดงว่ามันตกเกณฑ์แล้วมันยังเหลือสำรองให้เราอีกลิตรหนึ่งนะฮะ ที่มันกระพริบกระพริบนะยังคือยังมีอีกเป็นลิตรนะครับ นะการเปิดปิดใช้งานมันก็ง่ายนะครับ เนี่ยนะใช้แค่มือ อันนี้ถ่ายมือเดียวนะฮะ อ่า นะจบ นะครับ เรียบไปกับตัวรถ อันนี้ผมไปหุ้มฟิล์มมา ฟิล์มคาร์บอนนะฮะนะก็นะ ซื้อมาแล้วก็ตกแต่งเขาสักหน่อยตามสไตล์ของเรานะครับ นะข้อดีข้อดีนะฮะของมัน ถังน้ำมันเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยที่พื้นเลยนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าพื้นมันจะ หนาๆตรงเนี้ย มันหนาๆคือถังน้ำมันนะครับ ทำให้พื้นมันอะสูงขึ้นมากว่ารถปกติ อย่างใครที่เคยดับ Honda Click หรือว่า Scoopy เนี่ย พื้นตัวนี้จะสูงกว่านะครับ ผมมองว่าอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนนะ เพราะเวลานั่งหัวเข่ามันจะสูงขึ้นมาหน่อยนึง นะฮะ แต่ผมใช้จนมันชินไปแล้ว แต่สำหรับบางคนเขาก็บอกว่าโอ้ยไม่โอเคนะฮะ เข่ามันขึ้นมาสูงนะฮะ ถ้าขี่ก็อาจจะแบบ ฝืนๆหน่อยอ่ะ แต่ผมต้องปรับตัวจริงๆนะ รถคันนี้บอกเลยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งหมด นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลัง นะครับมองหานะฮะ คิดว่าจะซื้อนะฮะ ลองดูคลิปนี้ดูนะครับ ผมจะ อธิบายจากผู้ใช้จริงนะครับ ผมใช้มาสามเดือนวิ่งมา สองพันห้าร้อย กว่าโลนะฮะ นะ ผมจะบอกให้หมดเลย นะครับ แน่ โอเค มีแว้น มีแว้นลองรถกันนิดหน่อยนะฮะ ผมจะไม่ตัดออกแล้วกัน จะเอาเข้าไปในนี้แหละนะ กลัวมันจะไม่ครบทุกคำพูดนะฮะ อย่าชี้นะ โอเค ดิสเบรกหน้านะครับ โอเคอยู่นะ ปั๊ม ลูกสูบก็โอเค นะครับ ปั๊มเดียว เบรกเป็นระบบ combine brake หลายคนบอกไม่ชอบแต่สำหรับผมมองว่า มันดีตรงที่ว่า มันไม่ทำให้ล้อล็อกซะทีเดียว เดี๋ยวไปเจอทรงเจอทรายมันจะลื่นพับเอาง่ายๆนะฮะ ผมคิดว่าผมจะไม่ตัดออก combine brake เนี่ย ผมว่าโอเคแล้ว นะ สำหรับคนส่วนใหญ่ในกลุ่มเขาจะบอกเขาจะไม่ชอบกันนะฮะ ผมลองเบรกแบบกดให้หัวทิ่มเลยนะ มันก็ไม่มีแบบพับล้อพับหน้าเลยนะ เพราะว่า combine brake มันจะเหมือน delay ระยะเบรกจริงไปสักประมาณสองระดับอะซึ่งเราต้องต้องใช้รถให้มันคุ้นก่อนมันถึงจะโอเคกับเรานะครับ อ่า เนี่ยมีหม้อน้ำนะครับ เดินทางได้ไกลๆเลย นะฮะ นี่ ผมนะครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ ขับได้สบายๆเลย นะฮะ เข่าไม่ไม่ชนนะ ไม่เหมือนพวก Honda Click หรือว่า รุ่นอื่นๆ หรือพวก Aerox ที่มันแบบ ตรงเนี้ยยื่นขึ้นมานึกออกไหม มันจะมาชนเข่าอ่ะ แต่นี่ไม่มีเลย มัน slope ไปให้หัวเข่าเราพาดตรงนี้ได้เลยเต็มที่เลย นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะให้แฟนผมลองนั่งให้ดู โบ มานี่หน่อย โบสูงเท่าไหร่ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอา ผู้หญิงลองมาขึ้นให้ดูนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ อ่า ท่านั่ง เห็นไหมเอ่ย โบลองเอาขาตั้งคู่ลงเลย เนี่ยนะครับ ขาถึงพื้นนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขาถึงพื้นเหยียบได้แทบเต็มตีนเลยนะครับ
ขาถึงแต่ว่ามันไม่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 เต็ม
อืม อ่าฮะ มันจะนิดเดียว
มันต้องเบี่ยงอย่างนี้ตลอด
แต่สามารถเพื่อนๆไปปาดเบาะได้ แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมบอกเลยว่าทำไมไม่แนะนำให้ไปปาด เพราะว่า โบลองเอาขาตั้งเดี่ยวลง แล้วโบลองเอาขานั่งนั่งนั่งแบบนั่นน่ะ เออ เข่ามันจะสูงขึ้นมาเห็นไหม ถ้าคุณไปปาดเบาะตูดก็จะต่ำ เข่าก็จะสูงขึ้นมาอีก ท่าขับมันจะ มันจะไม่ดีอ่ะ เอาพูดง่ายๆเลย ท่าขับมันจะปวดหลังนะ
มันจะนั่งไม่สบาย
หลายๆคนเออ นั่งไม่สบาย นะ ผมว่าเบาะเดิมดีที่สุดนะครับ นะ อ่า โบตั้งเป็นขาตั้งคู่ให้เขาหน่อย ทำได้ไหม อ่ะ ตั้งเดี่ยวก็ได้ อ่ะ โอเคแบบนั้น ขาตั้งเดี่ยวก็ได้ อันนี้ก็แบบเรียวๆเลยนะครับ มา นี่ อ่ะ เดี๋ยวโบ โบ โบถ่ายเขาหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ เพราะผมอะ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ยนะครับ นั่งได้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวโบลองมาดูหัวเข่า สูงไหม ใหญ่กว่ารถมากๆเลยนะ แต่ว่าชอบมันคันเล็กมันสะดวกดีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอาขาตั้งคู่ขึ้น ร้อยแปดสิบแปด
กล้องเก็บไม่หมดอ่ะ
เห็นไหมหัวเข่ามันเหลือเนี่ย เนี่ย
อืม
สูงขับได้ แน่นอนร้อยแปดสิบแปดขับได้สบายเลย นะครับ ท่าขี่ก็จะประมาณนี้ นะฮะ นะ ตรงนี้วางกล่องเบียร์ได้ นะ มีคนในกลุ่มเทสมาแล้วนะครับ กล่องเบียร์วางได้เลยนะครับหนึ่งกล่องนะครับ ในนี้ก็เก็บของได้อีกโคตรเยอะนะฮะ เยอะมากๆนะเขาบอกแล้วว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับคนมีของนะฮะ อ่า แล้วมาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย อ่า ที่ชอบอีกอันหนึ่งเลยนะครับ เก๊ะด้านข้างนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ล็อกได้เหมือนพวก ฟอร์ซ่านะครับ แต่ว่ามันก็ดีที่มีให้ใช้อะนะ ลึกอยู่นะ ใส่น้ำ ขวดเล็กในเซเว่นได้
พี่อาร์ชาร์จโทรศัพท์ได้ปะ
นะครับ อ่า แล้วก็มี ช่องสำหรับชาร์จแบตนะครับ เอาสาย มาเสียบได้เลยนะครับถอดเหมือนถอดเอาแต่สายมามาเสียบใช้ได้เลย ไม่ต้องแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า โอเค เวลาจะปิดก็ แค่นี้ นะฮะ ง่ายๆเลย
มันก็ปิดได้
นะฮะ
แต่แค่มันล็อกไม่ได้เฉย
อ่า แค่มันล็อกไม่ได้ เราจะเอาของมีค่าใส่ไว้แล้วเราไปเดินชิลในตลาดไม่ได้ นะครับ นะ นี่ก็ถ่ายมาหมดหรือยัง อ่า ออกมาปุ๊บผมก็เปลี่ยนโช้คเลย โช้คหลังไม่ดี นะครับ โอเค แล้วมีอะไรอีก หน้าจอ ในคลาสเดียวกันนะครับ หน้าจอนะฮะ ผมชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันจะมีทิปให้ด้วยอ่ะ ผมไม่รู้ว่ารุ่นอื่นมีให้เปล่านะ เนี่ย อันนี้ที่ผมเปิดไว้นี่คือจะเป็นเวลานะฮะ หกโมงสิบเอ็ด นะครับ พอกดไปอีกทีนึง อันนี้จะเป็นระยะทางรวมนะครับ ผมวิ่งมาแล้วนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะฮะ เดี๋ยวลองกดอีกที อันนี้จะเป็นทริปนะครับ จับทริปไปแล้ววิ่ง เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ก็คือผมไม่ได้จับหรอกนะ ถ้าเราจะจับก็ง่ายๆเลยแค่กดค้างของหน้ามันหน้าทริปเนี่ยมันจะเป็นศูนย์นะฮะ แค่นี้เอง แล้วเราก็จับจับทริปได้เลยสำหรับสายทริปจะได้รู้ว่าวันนั้นนะออกทริปวิ่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ หมดน้ำมันไปเท่าไหร่ มันก็ดีกว่าไม่มีอ่ะนะฮะ ที่ชอบเลยก็คือมีนาฬิกาด้วย นะครับ นะ เดี๋ยวลองเปิดหน้าจอให้ดูสักหน่อย กุญแจอยู่ไหนอะ อ่าโอเค เปิดได้ละเนี่ยครับ มันจะกวาด กวาดเต็มแบบนี้นะฮะนะ จริงๆมันจะมีแค่ไฟเลี้ยวซ้ายขวามาเฉยๆนะครับ นะแต่ผมก็ไปเติมให้มันเป็นไฟฮัสซาร์ดแล้วนะฮะ ก็คือไฟฉุกเฉินนั่นเอง นะครับ เราสามารถเปิดใช้ได้เลย นะครับ นี่ นะครับ ง่ายๆแบบนี้ อะไหล่แต่งตัวนี้ไม่กี่บาทนะครับ หลักร้อยเนาะไม่แพงมากนะครับนะ โอเค แล้วก็ที่ผมไปทำเสริมเติมมาก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ไฟพาส ปกติเราจะพาสไฟสูงก็ต้องกดงี้เนาะ ไปกลับไปกลับ อันนี้ผมไปเปลี่ยนสวิตช์มาแล้วนะครับ เป็นสวิตช์ไฟพาสตัวนี้นะครับ อ่า เวลานั้นมีอะไรจะตัดหน้าปุ๊บเรากดยิงได้เลย เห็นไหม ไม่ต้องรอ อันนี้ก็แต่งหลักร้อยนะครับ อันนี้ร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบ ใครอยากได้ทักมานะครับ เพื่อนผมขายเองนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันก่อนจะปิดคลิปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่ามันนิยมมากๆ ก็คือจะเป็นน่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์มันนะฮะ คือเครื่องยนต์มันเป็นระบบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ คือมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว มีหม้อน้ำกับไม่มีหม้อน้ำ สำหรับผมผมมองว่ามีหม้อน้ำมันน่าจะดันได้ดีกว่า นะ วิ่งระยะทางไกลๆได้ดีกว่านะ แล้วก็ที่ให้มามากกว่าคู่แข่งเลยก็คือระบบ สี่วาล์วนะครับ ซึ่งในรถคลาสเดียวกันเนี่ยมันมีแค่สองวาล์ว นะฮะ ที่ว่าเป็นคู่แข่งของเขาจริงๆมันมีแค่สองวาล์ว แต่ตัวนี้ให้มาเหลือๆเลยครับ สี่วาล์ว และก็ยังเหนือไปกว่านั้นอีกคือระบบ อี เอส พี Plus ก็คือระบบฉีดน้ำมันหล่อเลี้ยงใต้หัวสูบนะครับ เหมาะสำหรับสายเดินทางไกลสาย Modify เหมาะมากๆเลยนะครับ เพราะอะไรอ่ะ ลูกสูบมันมีการระบายความร้อนด้วย ด้วยน้ำมันเครื่อง โดยการฉีดใต้หัวลูกสูบเนี่ย คือมันระบายความร้อนได้ดีช่วยได้มากเลยเวลาเอาไป อ่า ไปซัดนะฮะ เอารถไปซัดนะ เอาใช้ภาษาบ้านๆเลยนะ เอารถไปแซดไปซัด หรือว่ารถออกทริปในระยะยาวๆ ผมว่าเครื่องช้ำน้อยมากเลย นะ หนึ่งอย่างระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ สองระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่อง ด้วยระบบหัวฉีด อี เอส พี Plus ฉีดน้ำมันใต้หัวลูกสูบ โคตรอะ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ มันอยู่ใน Forza สามห้าศูนย์ นะฮะ แล้วก็อยู่ใน พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ คือต้องต้องเป็นรถ ถ้าเป็นรถคลาสเล็กๆ จะต้องเป็นรถรุ่นปีใหม่ๆ เท่านั้นถึงจะมี นะครับ โอเค ก็ เพื่อนๆก็ลอง พูดคุยกันได้นะครับ อยากให้ผมพูดถึงอะไร นะฮะ ใครหารถยากหารถง่ายลองพูดกันได้นะฮะ ทุ่งคุนี่หากันให้ควัก <laughs> ไม่มีรถ นะครับ นะ แล้วราคาก็โดดลอยค่อนข้างจะเริ่มแล้ว ราคาเริ่มแล้วนะ ผมโชคดีนะครับที่ ตัดสินใจรับเข้ามาอยู่ในบ้านก่อนที่ราคามันจะไปกันขนาดนี้นะครับ อ่า โอเค หมาเริ่มเห่าไล่แล้วนะฮะ นะของแท้นะครับ นี่ <laughs> อันนี้ก็แต่งแบบ เอา เอาแบบสวยงามเล็กน้อยเนาะ เพราะให้แม่บ้านใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไอตัวนู้นมันไล่แล้วนะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม โอเคครับ ยังไงก็ขอ นะฮะ ฝากติดตามกดเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมีคลิปออกมาอีกนะฮะ เกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ ฝากติดตามไว้เลยนะครับ